เขามีการสอนทำอาหาร
ต้องถามอาจารย์ถามอาจารย์เธอถามก่อน เธอถามก่อน
สกลนี่ย่อมาจากอะไรอะคะ
พริกยี่สิบบาท
อาชีพกลุ่มสนใจวิชา
สำนักงาน
ทีนี้เราจะทำน้ำจิ้ม
สำนักงานอะไรนะ การเรียนรู้
ศูนย์การเรียนรู้
อ๋อ
ทีนี้เราจะทำน้ำจิ้มของอันนี้นะคะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตภาษีเจริญ
เด็กไม่เคยเฮ้ยทำไมศูนย์แล้วเป็นสอเสือล่ะ
วันนี้เขาสอนอาชีพทำสลัดโรล
เฮ้ยเธอเธอทำไมเธอพูดได้ดีๆไม่ต้องเอาไอ้ที่อะไรไป
น้ำสลัดไป
อร่อยมากเลย
ไอ้พยายามดู
อ๋อ
หนูจะไม่ห่อให้นะ ของใครห่อกินเองนะ
ใช่มือใครมือมัน
พยายามดูข้างๆไม่งั้นมองไม่เห็นเลย
ไปล้างมือด้วย
ไปล้างมือ
อันนี้
ก็
เลย
ล้างมือล้าง
มีพริก
อันนี้ที่กำลังทำอยู่คือน้ำ
มีพริกกระเทียม
พริกกระเทียม
จิ้มสลัดโรล
เกลือน้ำตาลแล้ว
ใช่
เกลือน้ำตาล
ก็น้ำสลัด
อันนี้สลัด
เออไอ้ไม่สลัดนี่กินกะไอ้นี่นะทูน่านะ
เฮ้ยเพลงเพลงเธอถ่ายข้างๆหน่อย ข้างหลังมองไม่เห็นอะไรเลย
ฮะ
ดึงออกข้างๆอ่ะ ไม่ฉีกออกข้างๆจะได้
อ๋อ มันเป็นแบบซีฟู้ดด้วยแล้ว
ไม่ใช่ก็ถ่ายข้างๆได้
อันนี้เราใส่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาไปปั่นอีกรอบนึง
เออเนี่ยจะอร่อยมากเลย
อันนี้คือไม่ได้ใส่ อันนี้คือเป็นแบบซีฟู้ด
อันนี้
ซีฟู้ดไอ้นี่ของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนสนี่
อันนี้ของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนยองเนสนี่เป็นสลัดโล
อ๋อ
สลัดโล มามาทีหลังไม่รู้
โอเค
ก็อร่อยอยู่แล้วเพราะว่ารสชาติ
มีปูอัด ถ่ายแบบมั่ว
อร่อยแล้วนะ
เออแล้วมีข้อสอบไหมเปล่าคะเนี่ย
ศูนย์ เอาย้ำอีกที ศูนย์การเรียนรู้ระดับเขตภาษีเจริญ เขาเหมือนกับว่าสอน
ตอนนี้ได้
อาชีพให้คนในชุมชนนะคะ ใส่แล้วน่ากินอ่ะ
จิ้มนิดเดียวนะคะ จิ้มนิดเดียว อันนี้คนทำก็
มาเดี๋ยวหนูตัดให้
เป็นเคี้ยว
อันนี้ต้องแช่น้ำไหมคะเนี่ย
เอาไปลองว่าจะยังไง
อันนี้ไม่แช่ เราอาศัยน้ำจากผัก
ผักเลยเหรออ๋อ
อ่า
วางไง
ใช่ ถ้าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทำไมหนูไม่เอาเส้นสด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมานึ่งแล้วทีนี้แป้งมันหนา
อ๋อ
มันจะกินแล้วมันจะแข็ง มันจะเจอแต่แป้ง
ไอ้นี่ชุบน้ำหน่อยได้ปะ
ซึ่งอันนี้มันจะอร่อยกว่า
หรือหรือวางบนกล่อง
นะ
ใช่ไหม
หรือวางบนกล่องที่
อืม
ช่วยใส่
ต้องถาดใช่ไหม
ห่อหนึ่งเท่าไหร่ได้คะเนี่ย
เออ
อันนี้ยี่สิบห้าบาทนี้เจ็ดสิบบาท
อ๋อ
เจ็ดสิบ
แล้วจำนวนแผ่นจำนวนแผ่น
เจ็ดสิบห้าแผ่นหนึ่งน่าจะประมาณยี่สิบ แต่เราห่อได้เยอะ ถ้าหนูคำนวณให้แล้ว ถ้ามาทำขายได้กำไร อ่าคำนวณให้แล้ว
อืม
ต้องหั่น เราห่อแล้วมันยาวใช่ไหม เราต้องหั่น
ไม่ใช่คือจำนวนแผ่นแป้งอะค่ะ เขาบอกไว้ไหมคะว่าเท่าไหร่
เรานับได้เลย มันเป็นน้ำหนัก มันเป็นน้ำหนักสามร้อยสี่สิบกรัม
อ๋อ
มันไม่ได้บอกจำนวนนะคะ
อ๋อ ไม่ได้บอกจำนวนแผ่น
เราต้องนับเองแล้วเราหาร หารแล้วเราเอามาคำนวณกับราคาต้นทุน กล่องอะไรเงี้ยเราไปทำขายได้
อ๋อ
อ่าเนาะ นี่
อันนี้น้ำแช่แป้งเพื่อน
อ่ะน้ำแช่แป้ง
เขาบอกไม่ต้องแช่เขาบอกว่าเอาเอาน้ำจากไอ้กับ
อันนี้หนูจะห่ออันนี้ให้นะเอาเนี่ยถ้าเรามีน้ำเนี่ย
มันจะแข็งไหม
ใบอะ
อ่า
มันจะแข็ง
ถ้าใครกลัวแข็งนะ มือยังไม่นิ่ง ให้ใช้ไป แต่หนูว่าหนูจะไม่ใช้นะคะ
ใช้ใบ
ผักมันเยอะไปแล้วก็ต้อง วางหัวท้ายอย่างนี้ นี่นะคะ แต่บางคนก็ว่าชอบผักอ่าใช่ไหมบางคนก็ว่าไม่ชอบผักอ่ะ อันนี้ หมูนี่รวนก็คือรวนปกติเราใส่เกลือหน่อยนึงอะไรเงี้ยหน่อยนึง
ถ้าแป้งนี่ต้องแช่น้ำก่อน
ไม่ต้องไม่
ใช่พี่ต้องจุ่มนิดนึง จุ่มนิดนึงแล้วพี่จะไอ้นี่
งั้นไว้ตรงกลางอ่าไว้
เพราะว่าบางยี่ห้อมันจะแข็ง
หมูหมูคือไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงเหรอคะ
ฮะหมูนี่ใส่เครื่องปรุงมาแล้ว
หมูนี่ใส่
ก็มี เครื่องปรุง น้ำมันหอยฝาดามอะไรของซีอะไรซีอิ๊วของเราอ่ะมันแล้วก็มันจะมีรสหวานนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ใส่
ตามอันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ปรุงธรรมดา
ผักอย่างอื่น
กระเทียมพริกไทยอะไรนี่ไม่ต้อง
เลยทำไม่ต้องค่ะเพราะเราจะมาเน้นตรงนี้
ผักอย่าง ผัก
เพราะ
ให้มัน
อย่างอื่นลงไหมคะ
เพราะเรามีซีฟู้ดแล้ว
มีแต่เครื่องปรุงอย่างเดียวนะคะที่หนูทำตรงนี้
ไม่ไอ้พวกเนี้ยใส่ไหม
ฮะ
ผักชี
อ๋อถ้าทำเมี่ยงไออะไรนะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนจะไม่ใส่ผักชีตรงนี้จะใส่แค่ตรงนี้
ไอ้เนี้ย อ๋อเหรอ ไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะ
ใส่ผักนี่ ใช่
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ผักกาดหอมแล้วก็
ไง
ถ้าบ้านใครมี
โหระพา
มีอะไรนะใบผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเรื่อยอ๋อผัก่ชีฝรั่ง
อ่าก็ใส
ฝรั่งอ่าผักชีฝรั่ง
อ่ามันก็จะหอมแต่ที่หนูไม่ไม่ไม่เอามาเพราะมันไม่สวยมันแบบเขียวมันเหี่ยวจนช้ำเนาะ หนูก็เลยไม่เอามา
ผักชีฝรั่ง
ก็เลยไม่เอามาทีนี้เราก็วาง ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ นี่แป้งมันจะนี่นิดนึง อันนี้นะคะ
แค่แค่แบบคำหนึ่งนะ
อันนี้มันจะนี่อ่านี่เวลาห่อเราห่อแน่นๆ
ว้ายลุย ออกนอกเรื่องนอกราว ม้วน
อ๋อแล้วก็เอาน้ำแตะ
ไม่ที่จริงมันต้องมันแข็งอันนี้มันแข็งไป
ต้องโดนน้ำ
ต้องโดนน้ำนิดนึงมันอันนี้มันแข็งไป
แข็งไป มันจุ่มนิดแล้วฝั่งนู้นนะ
ชิมทดทดสอบก่อนละ
อ่ะพี่แอนมานี่ก็ได้มาเดี๋ยวห่อก่อนมา
อยากลองแผ่นใหญ่มือติ๊กมันใหญ่
เอาเลยค่ะแกะ